เมตตัญจาสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวานิอปริมาณังอุตังอัต นมิตัต
อันนี้พวกพี่มาจากไหนวังเวียงเหรอครับ
มาจากวังเวียงได้ครับมาจากพระราชได้
วังเวียงกัน อ๋อตลาด
มาจากทาราชโพนโฮง
พาละ
ตลาดพงหงอยู่ตรงไหนอะ
อยู่แขวงเวียงจันทร์
พระราชอยู่หน้าเขื่อน
อ๋อตรงเวียงจันทร์อ๋อมาหาอาจารย์นี่อาจารย์นี่เก่งมากเลย
อยู่แขวงเวียงจันทร์
นะครับ
ลูกนี้ไป นะทาราชโพนโฮงประมาณ 200
อืม 200 โลโอ
กิโล้เมตร
ขี่รถมา200 โลมาเพื่อหาอาจารย์เป๋นี่นะ โอ้เก่งจัง
มาทำบุญนำอาจารย์
มาทำบุญกับอาจารย์ อืม
มา
อาจารย์เรียนวิชามาจากไหนครับ
จะได้อำลาขาจาก
เรียนน้ำ
อ๋อ
เพิ่น
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้านะครับ
ลาก่อน
วันนี้ลากันแล้วครับญาติโยมลากันแล้ว
เจ้าว่างพระคาถาไว้ให้ก็เลยเรียนน้ำเพิ่น
ครับผม อืม
เพิ่นเป็นพ่อของโลก
อืม
คนอื่น อาตมาบ่เรียน
อืม
เรียนเสน่ห์เรียนมหานิยม
ครับผม เรียนมหานิยม
เรียน ป้องกันตัวกันปืนกันมีดกันหยัง
ป้องกันตัวการป
แม่นบ่ได้เรียนนำคนธรรมดาเรียนนำพระพุทธเจ้าองค์เดียว
อืม เรียนพระพุทธเจ้าองค์เดียวครับผม โอเคอันนี้ดูรอบๆนะครับ
อยาก สอบถาม ว่าลูกอยู่เกิดเมืองไทยมาเพื่อมาเยี่ยมยามกับ ลาวเฮาเนาะแต่ว่าเดื
มาเที่ยวลาวครับ
อนนี้นะพวกเฮาอยากสอบถามอันนี้ มีแนวคิดจุดประสงค์อะไรจังจะมา ท่องเที่ยวอยู่ในลาวของพวกเฮา
ท่องเที่ยวเวียงจันทร์
เจ้า
มาไหว้พระมาอยากพระเก่งๆอะไรเงี้ย
เจ้าเจ้า
นะครับผมก็จะถ่ายวิดีโอลงในอินเทอร์เน็ต
เจ้า
ที่เมืองไทย
เจ้า
โดยใช้เนี่ย นะครับ
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
จะเผยแพร่เหมือนเผยแพร่ศาสนาให้คนไทยรู้ ครับผมว่าพระอาจารย์เก่งนะครับให้หลวงตาเก่ง
เจ้า
ครับ
คนลาวเฮากัน คนลาวเฮาหมดทุกคนเนาะประชาชนลาวหมดทุกคนของพวกเฮายินดีชมเชยที่ว่า มีความยินดีที่ต้อนรับเอาแขกต่างด้าวข่าวต่างแดน
ก็พุทธศาสนาเหมื อนกันครับผม
มาท่องเที่ยวอยู่ในเมืองลาวของพวกเฮาเนาะ
ครับผม
เอาก็บ่เข้าใจเด้อเนาะ
ครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้า
ครับผม วันนี้ถ่ายพระอาจารย์เป๋นะฮะ เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์ทำเสน่ห์ให้หน่อย
จะทำมันใน
<laughs>